สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนล มื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง มื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วัน อังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วพี่น้อง เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้าย สัปดาห์หน้าก็ขึ้นปีใหม่แล้วพี่น้องตลาดนี้เพิ่นก็เปิดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากมาชมควายงามๆอยากมาซื้อควายเข้าคอกเข้าฟาร์มปีใหม่ลูกหลานมาเยี่ยมมายามลูกหลานมาแต่ กรุงเทพได้เงินมากะมาซื้อได้อาทิตย์หน้าพี่น้องเพิ่นเปิดคือเก่า ควายงัวหลายคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนล อ่าสิพาพี่พาน้องมาเปิดราคาตอนแรกก็ตั้งใจสิมาแต่เช้าเด้อพี่น้องมาลัดหุงลัดแจ้งคือเก่า <laughs> มาเปิดคลิปพิเศษตั้งแต่เช้าคือเก่าแต่ว่าตื่นบ่ทันพี่น้อง <laughs> ตื่นบ่ทันมันหนาวหลายเนาะพี่น้องเนาะเย็นว่ามันสิบ่เย็นก็เย็นอยู่พี่น้องหนาวคือเก่า นะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็หนาวคือเก่าโอ้ควายเพิ่นผูกไว้มีแต่ควายงามพี่น้องนี่ มื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลมา คลิปแรกจะมาทางสายควายควายงามก่อนนะพี่น้องเนาะคลิปที่สองจึงควายทั่วไปนะพี่น้องเนาะมาทางควายงามก่อนคลิปที่หนึ่ง อ่า ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่านะพี่น้องเนาะ อ่าบ้านสมหวังชาแนลขอบคุณที่ผ่านมาใกล้สิสิ้นปีแล้วพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลก็มียอด sub ยอดผู้ติดตาม สามหมื่น เกือบเก้าพันพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเหลืออีกพันนิดๆก็สิถึงสี่หมื่น ก็อยากให้ถึงสี่หมื่นก่อนสิ้นปีอยู่เฮ็ดจังไดเนาะจังว่าคิดอยู่ <laughs> อยากให้ถึงสี่หมื่นก่อนสิ้นปีแต่ว่าจักสิฮอดบ่ฮอดพี่น้องเนาะ ก็รอชม คอยติดตามคอย ให้กำลังใจซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องเนาะเพื่อสิให้ถึง อ่ายอด หนึ่งหมื่น อ่า สี่หมื่นคลิป อ่า สี่หมื่น อ่าซับสี่หมื่นยอดผู้ติดตามคือเก่าพี่น้องเนาะ ห้อยแหกกำลังขัดสีชวีวัน <laughs> บ่มาขายบ่ห้อยแหกคืออยู่ในแท้ <laughs> แต่งโตอยู่ห้อยแหกกำลังแต่งโตว่าสิเปิดคลิปนำ กำลังแต่งโตอยู่โอ้ควายทางพี่พี่น้องงามเพิ่นปลูกไว้เพิ่นได้ขายแล้วเพิ่นว่าปลูกรอในห้างพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเนาะ อ่ะ ไปเดี๋ยวจึงสิมา หาห้อยแหกเพิ่นพาเข้าไปเบิ่งควายงามทางในพี่น้องเนาะ ทางในเพิ่นควายทางเพิ่นงามอยู่พี่น้อง ครับได้หรือยังโอ้ยังวะ <laughs> มาทางสายควายควายงามพี่น้องมื้อนี้โอ้ตัวปลูกไว้ก็งามงามพี่น้องแม่สาวน้อยบ่ฮู้ของห้อยใด งามอีหลีพี่น้อง นี่อุ้ย ลูกพ่อดังสายดังเลยพี่น้องต้นโตดีดีสีสันดี ของผู้ใดน้อเพิ่นคือได้ควายงามมาแท้พี่น้องอ่ะเดี๋ยวสิสอบถามเพิ่น
สี่ล้าน
ของผู้ใดนี่ ห้อยเวนิดบ่
หลายเครดิตดี
แม่นบ่ของห้อยเวนิดบ่
มันตกตอนนี้มันตกของไผแล้วผมก็บ่รู้
โอ้
ซ่าของไผดิ ขายแล้วบ่
โอ้ขายแล้ว
ถามเจ้าของมันได้บาทนี่
ฮะ
เปลี่ยนมือแล้ว
เท่าใดก่อน
สามหมื่น
โอ้โอ้พี่น้องงามงามควายเห็นและสะดุดตา ห้อยซ่ามันละ <laughs> เนี่ยห้อยซ่า <laughs> ของห้อยซ่าบ่เพิ่นเปลี่ยนมือล่ะโอ้เพิ่นเปลี่ยนมือล่ะพี่น้อง งาม งามอีหลีควายตัวตัวนี้พี่น้องสวย สามหมื่นกับหนึ่งพัน เพิ่นว่า มีแต่ควายงามพี่น้อง มาเบิ่งทางพี่พี่น้อง ห้อยโปกเพิ่นได้ควายงามมา อุ้ยงามใหญ่งามเพิ่นว่า สวัสดีครับ ขออนุญาตเอ้าเพิ่นบ่สะดวก <laughs> เอออ้าวบ่เป็นหยัง แม่ลูกกันบ่นี่บ่ลูกเพิ่นสมางามแต่โอ้ยเพิ่นได้ควายงามมามีแต่งามพี่น้องทางพี่เบิ่งที่ละพี่น้องแม่นเบิดบ่นี่
แม่นี่แม่ทองแม่
โอ้มาขออนุญาตเนี่ยลูกป๊าดมาเบิ่งควายงามเพิ่นพี่น้องมาสายควายงามอันนี้แม่ลูกบ่
แม่เปรี้ยวครับ
โอ้แม่เปียวแม่แยกลูกมาพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องเขาเขาเขาตำราเลยพี่น้องนี่เขาสอนเขาเขาตำราควายงามพี่น้อง
ร้อยสี่สิบเก้า
สูงร้อยสี่สิบเก้า ห้าสิบ สี่สิบเก้าเกือบห้าสิบ ห้าสิบเลยเนาะอู้ยเกือบร้อยห้าสิบพี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่นพี่น้อง หน้าตาตนโตอัตลักษณ์ควายไทย ชัดเจนเลยพี่น้องเบิ่งพี่ล่ะเพิ่นยืนไว้
ท้องว่างพร้อมผสม
ท้องว่างพร้อมผสมใส่พอดังๆร้อยเกือบร้อยห้าสิบพี่น้องแม่พันธุ์ เปิดเท่าใดลูก
ไอ้พวกเปิดเท่าไหร่กันนี่ แสนเจ็ด
สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ป๊าดสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
นี่ก็
หนึ่งแสนกับเจ็ดหมื่นตัวนี้ท้องแล้วเนาะ เบิ่งที่ละพี่น้องป๊าดตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบหกสี่
ตัวนี้ร้อยสี่สิบ สี่สิบห้าบวกเกือบสี่สิบหกเนาะเบิ่งหน้าตาเพิ่นวงเขาเพิ่นพี่น้องอู้
ท้องห้าเดือน
ท้องห้าเดือนแล้วพี่น้องอ่องข้อสามเส้น สร้อยสังวานสามเส้นเพิ่นว่าอู้สุดยอดเบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้องอันนี้เขาตำราควายงามตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยได้พี่น้อง
สมบักหยัง
ใส่ห้าเดือนแล้วพี่น้องมีใบมีหลอดเนาะ
มีครับ
มีเอกสารครบพี่น้องเปิดเท่าใดบาทนี่
แสนเอ็ดห้าพันครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับห้าพันพี่น้องหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับห้าพันแม่บักใหญ่พี่น้อง
ตัวนี้ท้องว่าง
อันนี้ท้องแล้วเด้พี่น้องนี่แต่ว่าเพิ่นมีใบมีหลอดเพิ่นลืมซื้อพอเพิ่นเนาะลืมซื้อเพิ่นเนาะอันนี้แม่ลูกบ่หรือโอ้ท้องว่าง ท้องว่างเท่าใดลูกตัวนี้
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นห้าพันอุ้ยทองบักใหญ่พี่น้องเบิ่งควายบักใหญ่เลยสีเพิ่นต้นโตเพิ่นพี่น้องเจ็ดหมื่นห้าพันตัวบักใหญ่สูง สูงร้อยเท่าใดห้อยโป ร้อยสี่สิบหกปาดพี่น้องบักใหญ่เลยร้อยสี่สิบหกแม่พันธุ์เพิ่นผูกเลี้ยงกันไว้มีแต่งามๆพี่น้องเบิ่งทีละสวยงามเบิดทั้งนี่มาเบิ่งแม่สุดท้ายแม่นี่ แม่นี่เท่าใดลูก แม่สูงร้อยสี่สิบสี่โอ้นี่บ่ลูกอ๋อ โอ้นั่นลูกเพิ่น โอ้ลูกแม่ป้าลูกเพิ่นงามงามพี่น้องลูกแม่บักใหญ่เลยพี่น้องพูดอ่ะ ร้อยสี่สิบสี่แม่เพิ่นตาเต็มแจ่มจำอัจฉริยะควายไทยอันลูกเพิ่นพี่น้องลูกแม่งามงามพี่น้องเปิดเท่าใดคมนี่
แสนหมื่นห้าครับ
แสนหนึ่งหมื่นกับห้าพันคือกันโอ้แสนหนึ่งหมื่นกับห้าพันสองตัวนี้พี่น้องพูดลูกเพิ่นงามงามลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่มาแล้วต่อรองได้ทุกตัวเลยพี่น้องป้าดเบิ่งควายงามยืนเลี้ยงกันพี่น้อง จากร่องน้ำคุณนี่เนาะ เพิ่นมาจากร่องน้ำคุณตะการพืชผลป้าดพี่น้องเลี้ยงลำดับ สุดยอดสุดยอดแม่น้อยเด้บาดนี้ แม่น้อยแม่นอยู่บ่
แม่นแม่น
แม่นคือกัน นี่แม่น้อยก็งามพี่น้อง ห้าหมื่นแปด ลูกพ่อใดเบิ่งวงเขา ก้าวเจริญ วงเขากว้างพี่น้องเปิดกว้างคัก เบิ่งแข้งขาตนโตสีสันพี่น้องสีดอกเหล้างามงามขวัญใดเลย สุดยอดสุดยอดห้าหมื่นกับ เก้าพันบ่ ห้าหมื่นเก้าพันพี่น้องอ่ะ จากบ้านร่องน้ำคุณควายงามพี่น้องงามเบิดยืนเลี้ยงกันปานประกวดนางสาวไทยพุทธพี่น้องเลี้ยงกันมามีทำงานเพิ่นคือเฮ็ดคือกันคักแท้ <laughs> เนาะเลี้ยวไปเบิ่งว่าเป็นตัวเดียวกันพี่น้องเลือกเอาหนึ่งแสนกับเท่าไหร่ก็ เจ็ดหมื่นหนึ่งแสน ห้าอ่าหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งแสน เออประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพันโอ้ตัวนี้น่าสนพี่น้องอันนี้ก็หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเนาะแม่ลูกลูกแม่งามงามพี่น้อง ตัวนี้เพิ่น ห้าพันห้าหมื่นเก้าพี่น้องห้าหมื่นเก้าลูกเก้าเจริญงามงามพี่น้องงามตัวนี้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
แปดสี่สองสี่
แปดสี่สองสี่ห้อยยัง เฮ้ โหนุบ่ นุจากร่องน้ำคุณตะการพืชผลบุราชธานี อัน สงสัยบ้านหนึ่ง บันต้องบองมันอยู่บันอย่างบันต้องบองลาดสมดีบ่คือต้องบอง
ฮะต้องบอง
บันต้องบองคือลาดสมดีบ่โอ้บันต้องบองคือลาดสมดีสงสัย <laughs> เลยถามเพิ่นพี่น้องอ่ะพี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดแม่งามๆตัวใดโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เพิ่นบอกเบอร์โทรเพิ่นให้รายละเอียดเบอร์โทรแล้วพี่น้องอ่ะมีแต่ควายงามอีหลีเอ้ามันหมานเด้อลูกมันหมานอ่ะ พี่น้อง โอ้มาเบิ่งห้อยสอนเพิ่นกำลังต่อรองกับพี่น้อง มาเบิ่งทางพี่พี่น้องห้อยสอน
มีผู้ไปส่งบ่
พ่อสอนควายงามพี่สอพ่อสอน <laughs> พ่อสอนกำลังต่อควาย คันพ่อสอนสนใจนี่ ควายแต่ละตัวนี่สุดยอดเด้อพี่น้อง
ตัวนี้ก็เป็นเทพสามฤดู
โอ้เทพสามฤดูคือกันสีเปลี่ยนไปเรื่อยๆโอ้พี่น้อง ควายเทพสามฤดูพ่อสอนเพิ่นบอกคันพ่อสอนได้จับนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องโอ้
เอาละเจ้า
ขออนุญาตพี่น้องเครื่องมือ
เหลือข่อยตัวละ
คันพ่อสอนเพิ่นได้จับตัวใดนี่บ่ต้องห่วงเพิ่นได้มา สุดยอดสุดยอดพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกัน
ดีเบิดนั่นล่ะกันได้หลาย
<laughs>
ครับ
ของห้อยวัดบ่เดี๋ยวนี้
ครับ
ห้อยสอนต่อห้อยวัดโอ้ยพี่น้อง เพิ่นสิได้แล้ว
เก่าเพิ่นว่า มุนเบิดศรีสะเกษ
เพิ่นกำลังได้กันพี่น้อง บอกยังไงคันพ่อสอนได้จับล่ะสุดยอดควาย เข่าตำราเบิดพี่น้องบ่ต้องห่วงเพิ่น
นี่แหละมันบ่มีอ่อง
ให้เพิ่นต่อรอง เอาไปแต้มห้อยวัดว่าเอาไปแต้มเอาว่า
<laughs>
เดี๋ยว ที โอ เอ แล้ว
อันห้อยแหกกำลังแต่งตัวอยู่หุ่นว่าซั่นเดี๋ยวจังสิมาเปิดราคาให้เพิ่น
แต่งตัวขั้วอยู่
<laughs> สวัสดีครับห้อยวัดเอามาเบิ่งตัวเหลืออันนั้นให้พ่อสอนไปแม่สาวหน่อยตัวนี้ อ๋อแม่สาวหน่อย โอ้ย
สายพัฒนา
สายพัฒนาเพิ่นว่า อ่าลูกพ่อใดเหรอ โอ้ลูกเบิ่มจูเนียร์มีใบมีหลอดครบ โอ้ สิให้ห้อยวัดเว้าซอยสันนิบาตนี่เสียงบ่มี
สิบเจ็ด
เอาโฆษณาเหมือนกันนะห้อยวัดเอาเว้าเบิ่งตัวนี้อ่ะพี่น้องเบิ่งให้ห้อยวัดโฆษณา
นี่บ่ นี่เธอเอานี่แล้ว
อ่ะ
แต่ตัวนี้มันบ่ชัดเจน
เพิ่นกำลังแต่งไม้พี่น้องเอา
อ่า
ให้โฆษณาโลดควายตัวนี้
ครับ
บอกเบอร์โทรไปพร้อมอ่ะ
ครับ
เออว่าจังไหนห้อยวัด
เบอร์โทรบ่ครับ
บ่สูงสูงตัวไหนสูงตัวไหนน้ำ
โอ้ยวันนี้ละ
<laughs> สูง สูงตัวไหนน้ำ
สูงร้อยยี่สิบห้าบวกครับ
เออเอาว่าไปห้อยวัด ลูกพอ
เบิ่มจูเนียร์ครับ
เบิ่มจูเนียร์พี่น้อง อ่ะ
ผมก็สิไปขายซ้ำนี้มันสิข้ามเจ็ด
เปิดราคา
ห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสามมีใบมีหลอดครบมีเอกสารครบอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรหอยวัด
มีไว้มีหลอดครบ ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เจ็ดหกเก้าหนึ่ง
เจ็ดหกเก้าหนึ่ง
ครับ
หอยวัดบ้านดอนเพิงศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีได้ควายงามมา
สีเมืองใหม่คนนะครับ ครับ
เพิ่นบ่โฆษณาหลาย
ครับผม
เพิ่นเอาคำเว้าไปคุยสาว
ครับครับครับ
<laughs> กราบกราบว่าท่านอ้าวขอบคุณหลายๆมัน
ครับ
ตัวนั้นเปิดเพิ่นเท่าไหร่ก็ได้
เพื่อนที่เพื่อนต่ออยู่ครับ
เออเปิดให้เพิ่นเท่าไหร่
สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่เพิ่นกำลังต่ออยู่
ครับ
อุ้ยงามอีหลีงามของเพิ่นอีหลีเด้เนี่ย
อืม
เอองามของเพิ่นอีหลีอ่ะมันหมานเด้อ
ครับ ครับผม
ขออนุญาตขออนุญาต
เติมกันตัว
โอเค อ่ะ มาเบิ่งของหอยอีกพี่น้องป้าดควายเขาลอยพี่น้องสวัสดีครับ อันแม่ลูกหรือแยก แม่เปียวแม่แยกลูกมาอันเว้าเว้าใส่ไม้เบิ่งกันนะโฆษณาซอยเนี่ยเสียงบ่มี จับเลยก็ได้ เอาเว้าเลิศเด้อ แนวใดสิขายว่าจังไดเว้าเลย
หกหมื่นห้าราคาเปิดครับผม
เออ เอออ่ะ
สูงร้อยสี่สิบบวก
ความ ร้อยสี่สิบบวกว่าไปเลย
กำลังตั้งท้องครับ
โอ้อุ้ยกำลังตั้งท้องเอ้า
ตั้งท้องท้องในเจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือนใส่พอได้ไหม
พ่อเก่าเจริญครับ
เก้าเจริญ
ครับผม
โอ้มีเอกสารครบเบิ้งหางเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ประกันเลยครับ
ป๊าด หางงามอีหลีเนาะ
ดอกด่างขาทกทรงขึ้น
โอ้ยประกันเบิดซุอย่าง
ครับผม
อ่ะห้อยเอกว่าไปเลย บุ้ยเบิ่งบักพร้าวเพิ่นเนาะห้อยเอกเนาะ
ครับ
งามบักพร้าวใหญ่บักพร้าวงามแต่ว่าเขาเอิ้นเขาเขาอย่างแนว
ทอรี่
เขาเขาเปิดดีแต่ว่าเขาแบบรวยร้อยจังน้อยเนาะเขารวยๆจังน้อยเขาเอิ้นพี่น้องเบิ่งต้นโตดีดีพี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรห้อยเอก
ศูนย์แปดเก้า เจ็ดหนึ่งแปดห้าศูนย์หกห้า
อ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองคำห้อยเอก
ครับผม
โทรมาต่อควายเนาะ
ครับผม
อันโทรมาจีบได้อยู่บ่ <laughs> โอ้ยบอกหยอกห้อยเอกเอ้า
ครับ
ขอบคุณหลายๆขออนุญาต
ครับครับ
โอ้อ้าวขอบคุณหลายๆว่าห้อยเอกก็เว้าหน่อยโอ้ยคนมาจากบ้านดอนเพิงนี่เว้าหน่อยทุกคนเว้ย
เตือนกล่องครับ
เก็บคำเว้าไว้แต่คุยสาวว่าซั่น ห้อยซ่าน่ะนะ <laughs> ว่าจังได
ครับผม
เทศไม่แน่นี่เว้าหน่อยนั่นก็เว้าหน่อยนั่นเทศไม่แน่ <laughs> ใช่ละของหอยทรายใช่ละห้วยมาล่ะโอ้อ่ะมันหมานมันหมานมาเด้อหอยอีกเด้อครับผมอ่าอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางมื้อนี้คึกคักแต่เช้าพี่น้องเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีแต่ว่าก็ยังคึกคักคือเก่าพี่น้องหลายคือเก่าควายงามหลายพี่น้องควายงามหลายคือกันเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาอ่ะผ่านมามีแต่ควายงามพี่น้องจากบ้านร่องน้ำคุณแน่จากบ้านดอนเผิงแน่พี่น้องเพิ่นเอามาเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเลี้ยงช่วงอ่าส่งท้ายปีเก่าเนาะพี่น้องเนาะราคาก็พิเศษเนาะพี่น้องเนาะหอยฟางไปใส่ละหอยฟางโอ้บุญหอยฟางมาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ <laughs> จากป๋าฟาร์มเป็นป๋าอย่างบัดนี้ <laughs> อ่ะมันหมานมันหมานเด้อมันหมาน <laughs> พี่น้องเอาเลยโอ้ยห้อยลาด <laughs> สวัสดีครับหัวตาเห็นหน้าเห็นตาอันลูกชายลูกลูกชายเป็นเว้าหน่อยมึงหันเอาเว้าหลายๆเนี่ยพอเดี๋ยวสิพอเว้าฮะบ่บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอ้าจับเว้าโลดเว้าเบิ่งกันนะโฆษณาควายตัวนี้ให้แน่เว้าซอยแน่เสียงบ่มีเอ้า
เอาใส่ใส่วะ
บ่เว้าโลดเว้าโลดจับเว้าเลย
สี่หมื่นเก้า
จับ อ่าจับเว้าเลยอ่านี่จับเว้านี่เลยอ่าเว้านี่ไม่อ่าเว้าเบิ่งควายตัวนี้
สี่หมื่นเก้า
ฮะ
สี่หมื่นเก้า
สูง
บ่ได้วัด
ควายสูงเท่าใด
ผมบ่ได้วัด
โอ้ประมาณเอาที่ล่ะสามสิบห้าได้เนาะควายสูงประมาณสามสิบห้าดิพี่น้องแม่บักใหญ่ทองอ่างลางโอ้ครับผม
<laughs> จำกันนะ
<laughs> แม่บักใหญ่ท้องแล้วเนาะ
บ่วอนมีลูกได้
โอ้เอาใส่ลูกเพิ่น
เมียลูกมัน
เอ้าลูก
เมียลูกได้
โอ้ลูกลูกพ่อใดเว้าเบิ่งห้อยลาดลูกพ่อใด
<laughs>
<laughs> ลูกพ่อใดหรือบ่ฮู้พ่อ
บ่บ่มีพ่อ
บ่ฮู้พ่อแม่หรือผู้นี่
ผู้
โอ้ลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายเพิ่นสีสันงามพี่น้องตนโตดีลูกชายเพิ่นแม่บักใหญ่ยาวยาวพี่น้องอันว่าให้เว้าซอยแหน่เสียงบ่มีครับ <laughs>
<laughs> เสียไปหลายตลาดได้เบิ่ง YouTube
โอ้ บ่
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเจ้าก็ไป
ฮะ
ร้อยเอ็ดก็ไป
แม่นไปอยู่
เสียงแหบเบิดล่ะ
<laughs> เสียงแหบหวัดลงคอเปิดห้าสิบเท่าไหร่ก่อน
สี่หมื่นเก้า
โอ้สี่สิบเก้าเปิดไว้สี่สิบเก้าพี่น้องย่าวอาดลาดแม่พันบักเอ้ยพี่น้องห้อยลาดเพิ่นได้มาแม่ลูกลูกชายเพิ่นเป็นตาซื้อของเพิ่นพี่น้องสูงร้อยสามสิบห้าบวกเบิ่งหน้าตาตนโตพี่น้องเบิ่งเอาผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสี่
เบาดังๆแน่น่ะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่เก้าสามแปดแปดเจ็ดสองแปด
โอเคอ่ะว่าจังไดต่อรองหรือส่งฟรีว่าเบิ่งปี
ส่ง
ปีใหม่บ่มีโปรโมชั่นบ่
มี
ว่าจังไดโปรโมชั่นปีใหม่
ห้าสิบโล
ห้าสิบโล <laughs> คือบ่ว่าหาโล <laughs> ขอบคุณหลายๆมันหมานเด้ออ่ะมันหมานมันหมาน <laughs> โอ้แมน <laughs> แมนแซ่บแซ่บ <laughs> โอ้แสดงว่าเบิ่งอยู่ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ <laughs> เออขอบคุณหลายๆ
แต่ดูก็สวยจังหน่อยแน่บ่เห็นว่าแดด
กินไปจักก่อน
โอ้เออแมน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 มาเบิ่งควายงามหอยเวนี่พี่น้องเพิ่นกำลังต่ออยู่ป๊าดควายงามเพิ่นพี่น้องถ่ายเพิ่นต้นโตเพิ่นเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่เพิ่นกำลังสนใจอยู่พี่น้องของหอยเวนี่
มันน่าจะร้อยสามสิบสามครับแม่นสามสามนี่แหละบ่เกินนั้น
เบิ่งพี่น้อง การยืนงามงามพี่น้องขออนุญาตหอยเวนิด
ครับผม
เพิ่นกำลังต่อรองบ่
ส้มส้มส้มกันก่อนครับส้มกันก่อน
งามเนาะ ควายงามเนาะอันคันบ่หนาวเพิ่นสิอาบน้ำงามกว่านี้อยู่ได้นี่
จะห้อยไว้เน็ตกับบ่อนอาบครับมื้อนี้
<laughs> ว้ายนอนใส่หอยเวนิด
นอนอยู่หน้ารถครับช่วงนี้หาเงินยาก
โอ้ มื้อวานนี่เห็นเพิ่นย่างอยู่บ่ทันได้ไปสัมภาษณ์เพิ่นเมื่อวานแต่ว่ามื้อนี้มาเห็นเพิ่นจับควายงามพี่น้องคันได้อาบน้ำนี่สุดยอดเลย
ช่วยเขาก็มาหอดบ่ทันได้เอหยังเลยนี่ธรรมศาสตร์
โอ้ธรรมชาติเลยบ้านๆแต่ว่าถ่ายเพิ่นพี่น้องเบิ่งควายถ่ายเพิ่น
อ่านี่แหละครับ
หอยเวนิดซอยเว้าเนี่ยอ้าวจับใส่เว้าเลยเนี่ย
ครับอันนี้บ่จำเป็นต้องสูงครับกล้วยแนวกล้วยกอ
อ่ะ เอออ่ะ เว้าเลยเว้าเลย
พวกสายประกวดนี่มีแต่ร้อยสามสิบกว่า
อืม เออเออ
แต่ว่าทรงลูกดีครับแต่ละตัว
อืมเออ
บางตัวร้อยห้าสิบมันก็ยังบ่ได้เข้าประกวดน้ำเขาได้ลูกตัว
ซ้ายใดนี่ซ้ายใด
ตัวนี้บ่ครับ
ครับ
ตัวนี้สายกลมเฮาซาพี่น้องมัน
โอ้ เบิ่งอ่องข้อหอย
ครับ
หอยเวนิดเบิ่งอ่องข้อปาดเนาะ
อ่องงามครับผมตาแต้มแก้มจ้ำครับ
สามเซนเข่าตำล่าพี่น้อง
นี่ครับ
อันนี้ควายเข่าตำล่าอัตลักษณ์ควายไทยพี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำอัตลักษณ์ควายไทยอ่องข้อสามเซน
แมน เขางามครับ ครับ
มีตุ่มพร้อมอยู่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 ข้างมีพร้อมนั่น
แมนมีตุ่มตุ่มข้างครับก็เอิ้นตาแต้มแก้มจ้ำ
ตุ่มข้างพร้อม สุดยอดวงเขาก็ได้พี่น้อง
วงเขาก็ได้ครับ
อุ้ยเข่าตำล่าของเพิ่นบ้านนี้ราคา
ตัวนี้สี่หมื่นห้าครับ
สี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ต่อรองได้อีกงามงามเพิ่น
ครับผมต่อรองได้ กล้วยสาวฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนมรุ่นฟันน้ำนมเนาะ
ครับผม
คันขัดสีชวีวันเข้ามานี่อุ้ยบ่ต้องห่วงควายตัวนี้พี่น้อง
แม่นครับ ท่านได้อาบน้ำเพิ่น
เนาะ
ดีๆชมพู่ใส่งามๆ
คันบ่หนาวได้อาบน้ำนี่คันหอยเวนิดบ่หนาวนี่ <laughs> อ้าว
ผมหนาวเลยบ่ได้เฮ็ดมา
ขออนุญาตเบอร์โทร
ครับศูนย์เก้าสามครับสามสองเก้าสามหกศูนย์หนึ่งครับ
โอเคผู้ใดสนใจ
หอยเวนิตตะการครับผม
โปรโมชั่นนะว่าจะ
หักแพงแมงปันคือเก่า
มีโปรโมชั่นบ่
ส่งฟรีห้าสิบโลครับ
โอ้ห้าสิบโลทอกันก็หอยลาดอ้าวขอบคุณหลายๆหอยเวนิดครับมันมานครับผมมาเบิ่งของหอยเทียมพี่น้อง
ครับ ครับขอบคุณครับ
โอ้เพิ่นกำลังต่อรองห้อยเทียมเป็นจังไดได้จังไดมา
นะครับแม่ลูก
อ้าวขออนุญาตเว้าซอยแหน่เสียงแหบ อ้าวเว้าเบิ่งกันนะควายตัวนี้ เว้าเบิ่งสูง
สูงร้อยสามสิบหกครับ
สูงร้อยสามสิบหกดิพี่น้องป๊าดโธ่พี่น้องอันลูกเป็นจังไดลูก
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ป๊าดเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องพูดน่ะ ลูกเพิ่นลูกแม่ลูกสีสันงามๆลูกพ่อดังผมว่าเพราะว่าเขาอัตลักษณ์เพิ่นพี่น้องโอ้ยลูกแม่งามๆพี่น้องสีสันดีค่ะควายหน่อยตัวนี้พี่น้องแม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบหกเนาะเบิ่งวงเขาแม่เพิ่นพี่น้อง โอ้ยเปิดเท่าใด
ห้าแปดครับ
ห้าสิบแปดเพิ่นเปิดไว้ห้าหมื่นกับแปดพันเนาะ
ครับผม
โอ้ยห้อย อาเทียมจากบ้านดอนเพิงศรีเมืองใหม่เพิ่นใดมาฝากพี่ตอนน้องขออนุญาตเบอร์โทรห้อยเทียม
ครับผม ศูนย์หกสาม ศูนย์ห้าเจ็ด หนึ่งแปดสองหนึ่งครับ
อ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับห้อยเทียม ปีใหม่มีโปรโมชั่นให้อ่าเกษตรกรบ่ส่ง ส่งฟรีบ่
ครับผม
จักกิโล
ร้อยโลครับ
โอ้พูดอ่ะหลายกว่าหมู่พี่น้องร้อยโล <laughs> อ้าวขอบคุณห้อยเทียมหลายๆเด้อ อ่ะห้อยเทียมเพิ่นได้แม่ลูกมาตอน พ่อแม่พี่น้องพี่น้องเบิ่งเอาว่าลูกแม่ของเพิ่นงามๆพี่น้องลูกสาวงามอยู่เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องงามๆพี่น้องอ่ะ ย่างต่อพี่น้องเนี่ย เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย อันนี้ มาเบิ่งควายหน่อยสวัสดีครับ อันผู้หรือแม่
คู่ครับผม
ผู้ทั้งสองบ่
แม่น
เบิ่งขออนุญาตทางนี้กันหาชาลีเพิ่นว่า อ่ะ เว้าใส่ไม้เห็นเนี่ยเสียงแหบเว้าซอยเนี่ย
ครับผม
อ่ะ เอาเว้าเบิ่งกันหาชาลี
กันหาซาลีครับ
<laughs> อ่ะ อันนี้ เท่าไหร่
สองหมื่นเจ็ดพันห้าครับ
สองหมื่นเจ็ดพันโอ้แต่ว่าเฮ้ย
คู่กันครับ คู่สองตัวเลยครับ
โอ้ยสองตัวนี่
สองหมื่นเจ็ดพันห้า
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสองตัวนี่พี่น้อง
แม่น
เอาไปคู่กันเลยกันหาชาลีเพิ่นว่าโอ้ตอนตัวนั้นงามเนาะ
ครับผม แม่น
มีตาเขาอัตลักษณ์ไว้มียังกระบี่เพิ่นเลยเนาะกระบี่ตาแต้มแจ่มจำอ่องข้อสามเส้นบู๊ยพี่น้อง
ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ แม่น
มีรองเท้านำ
ครับ
อุ้ยงามเขาเพิ่นพี่น้องเขาอัตลักษณ์ควายไทยเขาก็เปิดกว้างพร้อม
แม่น
หน้าหมอท้องตัวนั้นดีตัวนี้อ้วนเนาะ
แม่น
ได้กันเลยตัวนี้อ้วนตัวใหญ่ตัวอ้วนเปิดไว้สองหมื่นกับ
เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้าร้อยเนาะ
ครับ
อ่า อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรบัตร
ศูนย์เก้าเก้า
ต่อเลย
สองสามเก้า หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าครับ
อ้าวผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้เอ้า
ตัวไหนครับ สามพันห้า
เอาขายเด้ออ่ะมันมาเด้อ อย่างต่อพี่น้อง อ่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย ทางพี่พี่น้อง คือคักอยู่เด้อพี่น้องคือคัก ควายงามหลายเด้อพี่น้องทางผมเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายกัน บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวาง คลิปที่หนึ่งคงสิเอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะคอยชมคลิปที่สองต่อฝากได้เด้อพี่น้องคลิปที่สองควายทั่วไปควายเลี้ยงควาย ผสมผสานระหว่างควายเนื้อควายเลี้ยงควายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีเบิดแต่ว่าคลิปที่หนึ่งนี่จะเน้นควายสวยงามพี่น้องเนาะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านสมหวังชาแนลเฮานำแน่พี่น้องเนาะเฮากำลังสิก้าวเข้าสู่ สี่หมื่น ยอดผู้ติดตาม สี่หมื่น sub พี่น้องก็ฝากอีกครั้งหนึ่ง ขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดี